ฮะ
เอาอย่าเพิ่งกดถ่ายแหม
ก็เดี๋ยวค่อยไปตัดคลิปก็ได้
จีเวอร์
ต้องทำดีๆนะ
อย่าให้มันร่วงหรืออะไรใช่ไหม
ต้องพูดดีๆด้วย ไปจุดธูป
หนู กลับสำคัญก่อนเนี่ย
จุดธูปก่อน
จะเริ่มจะไหนจะทำอะไร ไม่เก็บ เก็บจับมือเลยอ่ะ
อ่ะกราบสามครั้ง
กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม
อ่ะไว้ก่อนนะแป๊บนึง
อุ๊ย เดี๋ยวรับไปละ ถ่ายเยอะไม่ได้นะ
ถ่ายได้
ฮะ
ถ่ายได้เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่นะ แทนคุณขยับไปอีกนิดนึงเออ
โอ้
โอ้ยเนาะ อ่ะกาใหม่กาใหม่เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
กราบหนึ่ง
อ่ะกาใหม่
กราบหนึ่ง กราบสองกราบสาม
ทำดีๆ
อะระหัง
สัมมา
สัมมา
สัมพุทโธ
สัมพุทโธ
ภะคะวา
ภะคะวา พุทธังภะคะวะตัง อภิวาเท มิ สวา <coughs> ตันนะ สวาคาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ข้าพเจ้าผู้หญิงนะข้าพเจ้าน้องแทนคุณขอกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ผู้เป็นที่พึ่งแห่งพระรัตนตรัยขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงช่วยปกปักรักษา น้องแทนคุณพิธีลุงท็อปยายมา ป๊าป๊า พี่วันดี พี่ชี เป็ดไก่หาร้านค้าให้มีแต่ความสุขการเจริญด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ ก่อนเข้านอน
หลับ
ไป ในวันนี้ ขอจงตั้งดวงฤดี ไว้ให้มั่นคิดถึง
กุ
ศลผลบุญที่ผูกพัน ตั้งจิต
มั่นแน่วแน่แล้วแผ่ไป
แผ่เมตตา
ทั่วไป
ให้คนอื่นทางรับชื่น
หรือเกลียดชัง
แก่ทั้งไหน ขอให้เขาได้ดี มีสุขใจ อย่าหวั่นไหว
แม้นามิตรที่คิดชัง แล้วใจเรา
จะสบาย ใครเล่าร้อน เพราะจิตผ่อน ความเครียด แต่หนหลัง อนิคา สุขี อัตนัง ห่วงทุกขัง เพราะจิตคิดดีเอ่ย ขอให้หนูเป็นเด็กดี เป็นที่รักของคุณพ่อ ของคุณแม่ ของคุณครูและของทุกๆคน ขอให้หนูนอนหลับฝันดี
สาธุ
สัพเพ
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อวิลาหัวตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียน
แก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สาธุ
เสียบ บีมเมื่อกี้เข็มหล่นหนูก็ว่ามันจะมีไฟ หนึ่งสองชุบชุบชุบ ชุบ
นั่งลงนั่งลงกลับสามทียัง
ได้ไหม กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม